แก่งดอนกลางนะครับ สถานที่ออกกำลังกายของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้มาพบครับ อันนี้คือแก่งดอนกลางนะครับ ที่เห็นเครนอยู่ข้างหน้าจะเป็นสถานที่กำลังก่อสร้าง พุทธมณฑลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สมัยก่อนสถานที่แห่งนี้ก็คือเรือนจำของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ก็เลยทำการขุด คูน้ำ รอบเรือนจำไว้นะครับ ไม่ให้นักโทษ แหกคุกนะครับ ตั้งแต่สมัยอดีตการ เกาะกลางน้ำเขาเรียกว่าเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะครับ เพื่อความสะดวกสบาย สมัยก่อนนี้ก็คือเป็นเกาะกลางน้ำแล้วก็เป็นเรือนจำ มีจระเข้ด้วยนะครับ เพราะว่า ป้องกันการหลบหนีของนักโทษนะครับ แต่ตอนนี้กำลัง ก่อสร้างเป็นพุทธมณฑลกาฬสินธุ์นะครับ ที่เห็นเคนอยู่ข้างหน้านะครับ ประวัติความเป็นมาก็คือเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ เป็นที่กักขังนักโทษ ตอนนี้ก็พัฒนาเป็นที่ออกกำลังกายนะครับ